ย้อนวันวานตะลุยคาเฟ่ยุคเก่า
ตอนนี้เราเหมือนเด็กนักเรียนหนีเรียนมา
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไร
เนี่ยเป็นการกินที่แบบคลาสสิกมากอะ
นี่คือไมโลที่ตามหา มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะ
เมนูพวกนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ย้อนวัยจริงๆสมัยพวกเราเลยอะ
นั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่น
เฮ้
ชอบใช่ไหม
ยแกไปหาร้านมาจากไหน
ใจ
ใจสองเรา เราคลอกัน
สวัสดีค่ะเด็กหญิงพลอยเอง
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพาพานิมานงกรค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์นค่ะ
เด็กหญิงฤทัยรัตน์เจษฎาภัทรกุลชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ
อันนี้เสียงที่เท่าไหร่คะ
เสียงที่10 ล้าน
ถามหน่อยว่าทำไมต้องให้เขาแบบไปรื้อชุดนักเรียนเต็มยศทรงเครื่องมากขนาดนี้
เอ้าเราแต่งตัวมาแบบเข้าธีมไงวันนี้นะคะเราจะมาในคอนเซปต์ย้อนวันวานตะลุยคาเฟ่ยุคเก่า วันนี้เราจะพาไปถึง5ร้านด้วยกันบอกเลยว่าตั้งแต่สมัยอากงอาม่าสมัยตอนเราเด็กๆจนถึงปัจจุบันเลยอะ
ไปอีกด้าน ก็คือแบบ โอ้ก็ดีนะ
ถ้านึกถึงสมัยเก่าๆมันจะเป็นร้านที่แบบว่ามีน้ำชงนะ
กาแฟเป็นถุงอะไรอย่างงี้ปะ
แบบกาแฟโบราณอะไรอย่างงี้ถ้าอย่างนั้นเธอนึกถึงอะไรถ้าเป็นเครื่องดื่มอะ
เท่าที่เขาแบบจำความได้นะเขาคิดถึงไมโลโรงเรียนก็ทุกครั้งรถไมโลมาที่โรงเรียนใช่ปะทุกคนจะแบบพร้อมใจกันแบบ <laughs> ขึ้นมาแล้วก็แบบรีบวิ่งไปเลย
อันนี้เหลือฉันขอนะอย่างนี้ป่ะ
แบบว่าฉัน
ฉัน ขอส่วนเขาถ้านึกถึงเครื่องดื่มเนี่ยเขาจะนึกถึงเขาชอบขโมยแม่กิน
คนให้เป็นอะไร
แม่ชอบกินกาแฟ
อ๋อ
อะไรอย่างงี้เป็นแบบกาแฟโบราณหรือว่าชาเนสทีเคยกินป่ะเคยกินป่ะ
เคยกิน
คือแบบถูกใจมาก
ถูกใจวัยโจ แล้วร้านแรกจะพาเขาไปไหน
เขาจะพาแกไปย้อนแบบย้อนมาก
นี่เขาย้อนไปบุพเพสันนิวาสเลยปะนะ
ๆย้อนจนแบบแกต้องคิดว่าเฮ้ยมีร้านแบบนี้อยู่ด้วยหรอ
เฮ้ยพูดให้ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นมากแต่งั้นเดี๋ยวเราไปร้านแรกกันเลยค่ะทุกคน
ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ร้านแรกกันแล้วนะคะร้านนี้ชื่อร้านว่าตี๋หยกอยู่ใกล้ๆเสือป่าพลาซ่านะจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเปิดมายาวนานมากถึง30 ปีเลย
โอ้นานมากจริงแอบไปส่องมาแล้วทุกคนคือที่เนี่ยคิวคนเยอะมากโต๊ะเขาอะเอามอเตอร์ไซค์แบบมาวางเป็นโต๊ะเขาเก๋กูดมากเลยอะ
แสดงว่ามันต้องเป็นยุคเก่าจริงๆไง
นี่คือเอาตรงว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันก่อนป่ะ
ไปค่ะ อ่ะ
มาถึงร้านนี้เขาเตรียมเมนูไว้ให้เธอเลยตอนแรกเธอบอกว่าเธอคิดถึงไมโลสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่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 
เขาก็เลยจัดมาให้เป็นไมโลร้อน
เย้ สีหน้าตาแบบคล้ายๆที่กินที่โรงเรียนเลย
ส่วนของเขาเป็นเนสกาแฟร้อน ตอนเช้าๆต้องตบกาแฟกันหน่อย
เพราะว่าทำไมยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นเลย ส่วนอย่างอื่นนะคะ ที่นี่เขาก็ดังเรื่องนี้เหมือนกันนะ เป็นขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะ
ขนมปัง
อันนี้เป็นแบบว่าโรยผงไมโลมา
ดีเลยเขาชอบมาก
เช้าๆแบบนี้ขาดไม่ได้เลย ไข่ลวกจะได้อยู่แบบกระปรี้กระเปร่าทั้งวัน
ว้าน้อง
เขาให้มา2ฟองเลยนะ นี่ โหแกดูสีเข้มข้นมาก แก หอมแบบหอมมาก
อุ้ย มันได้กลิ่นแบบว่ากาแฟแบบเข้มข้นอะ
อันเนี้ยกาแฟเลดครับ
อันนี้กาแฟเลดครับอันนี้เฟิร์นครับ
อะไรครับ <laughs> เนี่ย ตื่นเลย
ตื่นเลยใช่ไหม
มันได้ความเข้มข้นแล้วมันมีกลิ่นหอมแบบกาแฟคั่ว
ส่วนเด็กอ้วนอย่างเฟิร์นนะคะต้องกินไมโลนะคะ
ร้อนนะ ร้อน
นี่คือไมโลที่ตามหา
จริงปะ
จริงเฮ้ยชอบมากเลยอะไมโลของร้านตี๋หยกอะมันไม่หวานบาดคออะมันมีความหอมนุ่มแบบละมุนอะเป็นไมโลที่ละมุนมากทุกคนนี่คือสิ่งที่เฟิร์นตามหาแล้ววันนี้ก็
โหเป็นไง
แก ถึงใจอะ
ลองไห้
ในที่สุดก็เจอแล้วอะ
ส่วนเมนูอ่ะเขาแบบมีเยอะมากเลยนะเธอ
และที่สำคัญค่ะทุกคน2แก้วนี้นะคะราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้น
มาลองกินมีไข่ลวกตบนิดนึง มีขนมปังเตาถ่านอีกนิดนึง ย้อนวันวานสุดๆ
มันได้ feel แบบเฮ้ยเราก็ยังเด็กอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้นะคะคือขนมปังเนยไมโลนะคะ เนยร้านนี้หอมมากค่ะพอเนยมาผสมกับตัวไมโลอ่ะทุกคนคือมันดีมากมันไปด้วยกันได้อ่ะมันเหมือนมันมีความเข้มข้นของตัวไมโลอ่ะโรยอยู่ข้างบนอ่ะแล้วเขาไม่ได้ให้แบบนิดเดียวเขาให้เยอะมากๆอ่ะ
ไหนลองตบกับ
ฮะตบกาแฟ
เฮ้ยมันได้มากอ่ะ
ได้ feel มากตอนนี้คือแบบว่าคนคึกคักมากนะคะ
ทุกคนแต่อยากให้ดูบรรยากาศในการกินของเรามากเลยนะ มันอาจจะเมื่อยนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการกินที่แบบคลาสสิกมากอะเป็นกิมมิคของร้านได้เลยนะ
รู้สึก ประทับใจ
มาเดี๋ยวลองกินไข่ลวก แต่เราต้องปรุงนิดนึง ใส่พริกไทยนิดนึง ซอสปรุงรสนะคะปกติเธอชอบกินแบบเป็นลูกหรือว่าต้องตุกๆก่อน
ซอสปรุงรส ต้องตุกตุกก่อน
ตุกๆก็คืออย่างเงี้ย ตุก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 แค่นี้ แล้วก็
กินแล้วแบบพลังมาเลยอ่ะวันนี้พร้อมสู้รบตบมือต่อแล้วอ่ะ
นี่ร้านที่1เหลืออีก4ร้านที่เราจะต้องไปตะลุย
กลับบ้านไปอ่ะมาม่า
ไม่กลับบ้านมาแกหลับยังอ่ะ
แกก็ยังไม่หลับเลยอ่ะ
สำหรับใครที่อยากมาย้อนวันวานเป็นคาเฟ่เก่าๆแบบนี้ เรียกว่าเป็นคาเฟ่สมัยก่อนละกัน ชื่อร้านว่าตี๋หยกนะ อยู่ในซอยศรีธรรมาธิราช หรือว่าตรงข้ามซอยเจริญกรุง 12
ใช่แล้วร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่6โมงเช้านะคะถึง4โมงเย็นนะแล้วก็หยุดวันอาทิตย์นะคะร้านแรกก็คือท้องป่องแล้ว
แต่อันนี้เรียกว่าเป็นออเดิร์ฟเท่านั้นกินต่อกินต่อกินต่อแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปร้านต่อไปกันนะคะ
ได้
ตอนนี้นะทุกคนเราก็ถึงแล้วถึงอีกแล้วอ่ะ
ถึงอีกแล้วเราถึงหลายร้านแล้ว
ใช่ ที่ย่านตลาดพลูนะคะย่านนี้ต้องบอกว่าของกินเยอะมากแต่ที่ร้านคาเฟ่ที่เรามาวันนี้เนี่ยชื่อร้านว่าสุริยากาแฟต้องบอกว่าเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆแล้วก็เมนูที่เด่นๆของเขาอ่ะก็จะเป็นแบบกาแฟโบราณอะไรประมาณนี
ใช่แล้ว สุริยากาแฟ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าถือถุงๆนะเป็นธีมย้อนวันๆของเราถือว่าตรงธีมนะคะ
้ ก็เลยเดี๋ยวจะสั่งเป็นถุงๆดีกว่าดีปะ
ดี
แล้วก็เดี๋ยวแบบเก็บบรรยากาศในร้านให้ดูที่นั่งในร้านอ่ะเขาก็จะมีความแบบติดรูปเก่าๆเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าไปเดินชมๆในร้านเขานิดนึงแล้วก็แอบไปคุยกับเจ้าของร้านเขาแม้ว่าทำไมแบบเฮ้ยเปิดมานานขนาดนี้เป็นกาแฟโบราณอะไรยังไง
ดีอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเปิดมาไหนเขามีเคล็ดลับยังไงบ้าง
ไป go go go
ไป go go go
เดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มของเรากันดีกว่า อันนี้สั่งมาเป็นเนสกาแฟเย็นทั้ง2ถุงเลยนะ จริงๆอ่ะเขามีแบบแก้วด้วยนะ แต่ว่าเราแบบอยากย้อนยุคมากๆ เราก็เลยสั่งมาเป็นแบบ
ถูก
ถุง
ถ้าใครนะคะกินที่ร้านเขาก็จะให้เป็นแบบแก้วเนาะแต่ว่าถ้ากินกลับบ้านก็จะให้เป็นถุงนะถุงใหญ่มากในราคา20 บาทเท่านั้น
ถูกมากเลยนะ เราให้เยอะขนาดนี้อ่ะ
มาก วิหอมอยู่นะมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะจะบอกว่ายังไงอ่ะใครๆที่กินอ่ะเข้าถึงง่ายแน่เพราะมันไม่ขมไปแล้วมันก็ไม่ได้หวานเกินอ่ะ
ไม่ได้แบบเข้มจัด
ถ้ามาตลาดพลูนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่แบบอยากแนะนำมากๆนะเวลาแบบหาของกินเหนื่อยจังกินเสร็จแล้วง่วงมาเติมกาแฟร้านนี้ดีกว่า
ใช่แต่บอกว่าร้านเขาเนี่ยเราต้องเข้าไปดูข้างในเพราะว่าร้านเขามีการตกแต่งแบบบรรยากาศย้อนยุคนิดนึงเดี๋ยวเราไปเดินดูในร้านเขาก่อนไหม
ได้
เห็นว่าบรรยากาศร้านเขาก็จะตกแต่งเป็นแบบเฮ้ยมีลงมีเรือติดแผ่นป้ายอะไรอย่างงี้โต๊ะไม้อะไรอย่างงี
เหมือนว่าเราตอนนี้กำลังอยู่ตลาดน้ำ
้ คือได้ทั้งเพลงได้ทั้งแบบ feel ตอนแรกบอกว่าเขาเปิดมานานแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราแวะไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยไหม
ได้
นี่นะคะเป็นพี่เจ้าของร้านสุริยากาแฟ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนละกันนะคะ
สวัสดีครับผมป้อมนะครับเป็นเจ้าของร้านสุริยากาแฟสาขาใต้สะพานตลาดพลูครับ
ต้องถามก่อนเลยว่ารู้ว่าเปิดมายาวนานมากค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเปิดมาแล้วกี่ปี
ถ้ารวมตั้งแต่สาขาแรกปีนี้เป็นปีที่102ครับ
ปีที่ 102อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
102
รุ่นที่3
รุ่นที่ 3
โอ้อันนี้คือย้อนวันวานของจริง
เก่าแก่มาก
คนติดใจนี่คือเมนูอะไรอะคะมาแล้วต้องสั่งเลย
เป็นชาครับแต่ก็มีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นเนสกาแฟ
เนสกาแฟ
ทำไมถึงเลือกใช้เนสกาแฟเลยครับอะคะ
กาแฟสำเร็จรูปที่พี่คิดว่าดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เป็นเนสกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
เวลาชงแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของกาแฟเป็นเอกลักษณ์ของเขา
จริงเพราะว่ากินปุ๊บแบบมันจะมีความมันเป็นรสชาติคุ้นๆอ่ะ
มันนึกถึงแบบ นึกถึงสมัยก่อนอะ
เนสกาแฟก็คู่กับร้านสุริยากาแฟมานาน
บอกเลยนะคะว่าราคาถุงละแค่20 บาทเท่านั้นคุ้มมากอย่างนี้พี่เอากำไรจากไหนคะให้เยอะมากๆ
คือพี่ถือว่าขายปริมาณมากแต่ว่ากำไรน้อย เพื่อที่ลูกค้าจะได้ซื้อได้ทุกวันปีละที่ไม่ได้ขึ้นราคา
ว่าเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่คะ
15 บาท
15 บาท
15 บาท
คือพี่ขายตรงนี้มาจะ20 ปีแล้ว
และอันนี้คือแค่ 20 บาท
ขายมา 20 ปี ขึ้นมา5 บาท
แสดงว่าเราอ่ะสั่งถูกมาก
เราก็มาถูกที่แล้วเพราะร้านนี้เปิดมานานถึง102 ปีเดี๋ยวให้พี่รบกวนฝากร้านนะคะ
ร้านสุริยากาแฟสาขานี้เป็นสาขาที่3นะครับเปิด6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ก็สามารถมาซื้อทานกันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีเราได้กินของที่แบบอยู่มานานขนาดนี้นึกออกว่า
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ปลื้มปิ่มแล้ววันนี้
ต้องดูดหมดถุงแล้ว
เดี๋ยวเราถือไปกินแล้วก็ไปร้านต่อไปกันเลยไหม อ่ะตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ร้านอารมณ์ด
ดี
เราก็ต้องอารมณ์ดีกันหน่อย
อารมณ์ดี
ซึ่งร้านนี้ต้องบอกว่าติดริมน้ำติดอยู่ที่คลองบางกอกน้อย
เป็นร้านที่แบบค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนิดนึงก็จะอยู่แถวนนทบุรีบางกรวยสามารถมากันได้ซึ่งที่นี่พลอยทีเด็ด
ที่เด็ดคือ
ราคาเครื่องดื่มของเขาเริ่มต้นแค่30 บาทเท่านั้น
ถูกมาก
ใช่แล้วแล้วเขาก็มีบริการ Wi-Fi ให้นั่งแบบสบายๆเพลินๆ
ติดริมน้ำมี Wi-Fi ด้วย
เก๋ป่ะเก๋ป่ะ
ตกลงใครพาใครมาเนี่ย
ร้านเนี้ยเขาแบบว่าอยากมาเองเขาก็เลยบอกว่าแกพาเขามาหน่อย
ถ้าเห็นข้างในอ่ะมันจะมีความเป็นแบบว่าบ้านๆผสม modern นิดนึง
บ้านๆ แต่ว่าจักรยานก็วินเทจอยู่นะ
ที่นั่งเขาอ่ะ
เป็นบาร์ไม้ๆอยู่ริมน้ำเราต้องค่อยๆย่องเข้าไป
อากาศแบบนี้มันก็ต้องเจอของเย็นๆซะหน่อยก่อนอื่นขอจิบน้ำกันก่อน
เธอสั่งอะไร
อันนี้นะคะเป็นไมโลนมสดก็เห็นไหมว่าเขา top แบบผงไมโลขึ้นมาด้วย
ของเฟิร์นนะคะเป็นชาเนสทีนะคะต้องชิมต้องชิม
ไหนลองแต่ตอนทำเห็นเขาแบบพิถีพิถันมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ร้านนี้ค่อนข้างระเมียดระไม
ว้าว กลิ่นหอมไมโลแล้วก็รสชาติแบบเข้มข้นอ่ะ
อันนี้มีความเป็นชาเนสทีที่แบบว่าละมุนมากเหมือนเขาน่าจะแบบผสมนมด้วยอะแล้วมันมีความหอมของตัวชาแล้วก็ตัวนมที่มันผสมกันอะเป็นกลิ่นของชาเนสทีเลยอะ
แต่อันเนี้ยหอมหอมมันมัน
แนะนำสำหรับใครที่แบบอยากมานั่งดูวิวแนะนำว่ามาช่วงแบบประมาณเย็นๆหน่อยและสำหรับตัวชาเนสทีของเฟิร์นนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา55 บาทราคาจับต้องได้นะก็วิวดีด้วย
ซึ่งร้านนี้บอกเลยว่าเปิดทุกวัน
ถ้าใครมาวันธรรมดานะคะร้านก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะแต่ว่าถ้าใครมาเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มเลยทีเดียว
ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปพักผ่อนหย่อนใจเดินกินลมชมวิวตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนและเดี๋ยว
ชมวิว จริง
เราไปต่อร้านต่อไปกัน
ตอนนี้เราเหมือนเด็กนักเรียนหนีเรียนมาเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยเด็กเขาต้องเรียนหนังสือ
เด็กๆอย่าทำตามกันนะคะ
ปากแดงแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าให้หน้าสดมามันยิ่งไม่ได้เลยค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไปนะจ๊ะ
มาถึงร้านนี้กันแล้วนะคะทุกคนร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลมากๆเพราะว่าทำไม
เพราะว่าร้านเนี่ยมีของเล่น
เราก็เข้ามาอยู่ที่ร้านกันแล้วนะซึ่งร้านเขาก็จะมีความแบบ
ว่า
เฮ้ยเมนูเยอะมาก
แต่มุมเนี้ยสวยมาก
<laughs> มีแบบติดตามกำแพงทั้งสองฝั่งเลย
ใช่แต่ว่าเมนูของเขา
<laughs> คือจะแบบว่ามีความคิ้วๆตัวการ์ตูนพี่เจ้าของร้านกับแบบน้ำปั่นไปดูเมนูข้างในกัน
น่ารัก ไปเลย
ทั้งทั้งทั้ง
แทนแทนแทน
ทั้งทั้งทั้งแทน
เยอะมาก
นี่แค่หน้าเดียวนะเพราะว่าทั้งหมดเล่มอะเห็นปะ อย่างนี้เราต้องถามเขาแล้วแหละว่ามีทั้งหมดกี่เมนูที่สำคัญร้านเนี้ยเห็นเขาบอกว่าพี่เขาเป็นคนคิดเมนูเองด้วยนะ
มีกี่เมนู อ๋อเหรอ
ใช่
กูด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 
อะตอนนี้ถึงเวลาของเรา
ถึงเวลาของเราแล้ว
ที่จะต้องเลือกเมนู
กาแฟนมสดปั่นกับบราวนี่เธออยากกินอะไร
งั้นของเขาขอเป็นกาแฟใส่ ช็อกโกแลตแท่งได้ไหม
ได้เราไม่ได้มาร้านนี้เป็นปีแล้วอะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็แบบอยากจะสั่งอะไรอีกสักหนึ่งอย่างได้ไหม
เอองั้นเขาก็ขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่างละกัน
ได้แต่ว่าทุกคนไม่ต้องด่านะว่ากินทิ้งกินขว้างเรากินหมดเพราะเรามีทีมงานด้วย
เขาขอ ได้เอาอะไร
งั้นเฟิร์นอยากกินอันเนี้ยชาเนสทีคอนเฟลก
งั้นเขาขอปังเย็นไมโล
โอเคดิวค่ะ
ได้ค่ะ
พอได้เห็นของหวานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมามีแรงกระปรี้กระเปร่าอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เมนูพวกนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ย้อนวัยจริงๆแบบว่าสมัยพวกเราเลยอ่ะอันนี้นะคะเป็นกาแฟปั่นใส่ช็อกโกแลตแท่งนะอันนี้อยู่ที่ราคา55 บาท
ส่วนของเฟิร์นนะคะกาแฟนมสดปั่นบราวนี่นะคะก็จะราคา55 บาทเหมือนกันร้านจีน่าชอบตรงนี้เพราะว่าราคาเขาเข้าถึงง่ายอันนี้นะคะเป็นชาเนสทีคอนเฟกนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่45
ย่อมเยาว
บาทเท่านั้น
ส่วนอันนี้นะคะเป็นไมโลปังเย็นอันนี้สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ด้วยนะว่าเราแบบว่าจะใส่อะไร
ใช่ อะไรกินยังไง
ฉันจะดื่มน้ำก่อน
หิวน้ำหรอ เย็นได้ปะ ให้เครื่องเยอะมากจริง รสชาติของกาแฟกินกับบราวนี่คือ
ดีใช่ไหม
มันเข้ากันดีมาก
ตัวกาแฟที่เขาปั่นมาคือกลิ่นค่อนข้างหอมเลยอะเพราะว่าอันเนี้ยคือมันปั่นรวมกับ
หลายๆอย่างอ๋อ
ช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมมันมีความหอมชูขึ้นมาจริงๆคิดว่าปั่นเพื่อความสวยงามแต่เปล่าเลยมีช้อน
อ๋อ แกดูช้อนเขา
เพราะว่าเมนูเนี้ยน่าจะดี
น่าจะดีเป็นชาเนสทีคอนเฟกนะคะ อุ้ยกินคอนเฟกเพลินอยู่นะเป็นอีกหนึ่ง feel เลยอะเพราะว่ามันเป็นชาที่แบบไม่อ่อนแล้วก็ไม่เข้มข้นจนเกินไป ใช่ไหม หาหมอฟันไหมหรือยังไง เรามาลองไมโลปังเย็นกันดีกว่า
คือเขาค่อนข้างปั่นละเอียดแล้วแบบว่าตัวไมโลอ่ะค่อนข้างมีกลิ่นหอมจะบอกว่าอันเนี้ยราคา 99 บาทแต่สามารถเลือกท็อปปิ้งได้เยอะมากแล้วเขาให้มาแบบไม่กักเลยอ่ะคุ้มสุดๆดู มาถึงร้านนี้เราต้องมีของเล่นนั่นแหละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามพี่เจ้าของร้านเขากันนะคะว่าแบบรู้ลึกรู้จริงหรือเปล่าทั้งหมดมีกี่เมนู
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถามพี่เขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้นะคะเป็นพี่จีน่านะเป็นพี่เจ้าของร้านนะคะพี่จีน่าจำได้หรือเปล่าว่าสมุดเมนูของพี่จีน่าทั้งหมดนั้นมีกี่เมนู
ใช่ ใช่
มีกี่เมนูจำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาอะไรมาใส่อะไรอะไรแล้วก็ลูกค้าก็จะได้ทานเมนูใหม่ๆออกมาเรื่อย
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบสั่งเมนูอะไรคะ
ๆก็จะเป็น black brownie กาแฟมิลเชค ใช่เป็นบราวนี่สูตรของทางร้านค่ะของ
เอาบราวนี่ที่ร้านทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้กินไปเยอะใช่ไหมแล้วกาแฟนี่เลือกใช้กาแฟอะไรคะ
พี่เมียงมาก
กาแฟก็จะเป็นของเนสกาแฟเด็ดครับ
อ๋อถามพี่จีน่านิดนึงค่ะว่าทำไมถึงแบบว่าตัดสินใจใช้แบบผลิตภัณฑ์ของเนสเล่อะค่ะ
อย่างแรกค่ะรสชาติเข้าถึงง่ายเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เอามาทำปรับเมนูได้เยอะแยะมากมายไปกินร้านไหนแล้วบางทีมันไม่ตอบโจทย์เราอยากจะกินอย่างเงี้ยเหมือนเมนูตอนเด็กๆที่เราเคยกินโตขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากกินอีกใช่เราอยากกินอีก
ยังอยากกินอยู่ใช่ไหมคะ มันเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยเราก็กินได้ไม่มีวันเบื่อ
ใช่
เห็นมีสะสมของด้วยอันนี้คือสะสมมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะ
พอเริ่มทำร้านก็เอาเหมือนของสะสมของเราอะค่ะมาโชว์ให้ลูกค้าดูลูกค้าจะได้เข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวัยเนี้ยมันก็ยังสามารถที่จะมีของเล่นอย่างนี้อยู่
ค่ะ วันนี้แหละเราก็ยังได้อยู่ใช่ไหม
ต้องวัยนี้วันนี้ วัยนี้ได้ไหมคะพี่ติ๊ก
หนูยังพอได้อยู่ไหมคะพี่
ได้ได้ได้โอ้โหหน้าเด็กขนาดนี้
อุ้ยพูดขนาดนี้ต้องขอบคุณแล้วค่ะ
ลงไปก้มกราบงามๆได้
เดี๋ยวให้พี่จีน่าฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ร้านจีน่าน้ำปั่นกับปังเย็นนะคะอยู่ในโซนต้นโพตรงวังหลังค่ะแล้วก็มี IG จีน่าน้ำปั่นกับปังเย็นค่ะ
ว้าว
เวลาเปิดปิด 10:09 นถึง 5:59
ทำไมต้องเป็นเก้า
เป็นเคล็ดเหรอคะ
ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นเวลาเดียวค่ะที่นาฬิกาเป็นรูปยิ้มเข็มสั้นชี้เลข10เข็มยาวชี้เลข2เป็นรูปยิ้ม
อุ้ยจริงด้วย
เพื่อที่ว่าเวลาคนมาก็จะได้รับความสุขกลับไปใช่
อ๋อก็คือ
นอกจากเครื่องดื่มที่เป็นกิมมิคแล้วเวลายังเป็นกิมมิคของร้านอีกอะ
ยิ้ม ยังเป็นยิ้ม สบายใครที่ มาวังหลังกันก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ
ใช่
ใช่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะทุกคนมาถึงที่ร้านสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาย้อนร้านสุดท้ายกันที่แบบว่าในยุคของเราบ้าง เป็นชานมไข่มุกกับกรุบ
เป็นยุคปัจจุบัน
ใช่เป็นยุคปัจจุบันของเรา แต่ปัจจุบันของเราคือแบบว่าสมัยเด็ก ๆของเรานะ
นึกออก
ร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า Dragon cafe นะอยู่ตรงข้างหลังเรานี่เอง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นพริตตี้ขายไมโลนะคะ
เดี๋ยวก่อนเธออยู่ใน mood ชุดนักเรียนเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา present เกี่ยวกับเรื่องไมโลนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นไมโลชนิดแรกนะคะ
ไม่ได้ว่ะ
ไมโลชนิดแรกนะคะ เป็นไมโล shake crumble ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นไมโลไอศครีม crumble นะคะ
พอก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้แดดลงหัว ร้อน
สั่งอะไรบ้างคะ
วันนี้เราจะสั่งแต่เมนูไมโลนะคะเพราะยุคของเรานั้นมีแต่ไมโลค่ะ
ต้องค่ะ
ยุคของเราต้องกินไมโล
สั่งค่ะ
นี่มานั่งข้างในร้านกันแล้วร้านนี้มันก็จะเป็นสไตล์แบบว่ามีความจีนจีน
จีนจีนเหมือน
ต้องมองหน้ากันก่อนว่าแบบเฮ้ยจีนจีนนะ
ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นเมนูไมโลเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นไมโล shake crumble นะคะ ราคาอยู่ที่ 75 บาทนะคะ เป็นแบบปั่นนะแล้วก็แก้วนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นไมโลไข่มุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 65 บาทนะ แล้วเฟิร์นก็ได้ทำการ add ไข่มุกเพิ่มอีก 10 บาท เป็น 75 บาทเหมือนกัน
ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไมโลไอศครีม crumble นะ อยู่ที่ราคา 59 บาท
เพิ่มความสดชื่นกันหน่อยนะคะ ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะ
ร้อนจริง ไหนลองชิมสิอู้เห็นไมโลป่ะ
เยอะมาก ดีใช่ไหม
อันนี้ต้องบอกว่าทั้งตัวไอศครีมแล้วก็ตัวไมโลที่โรยมาโห มันแบบกลิ่นไมโลคือตีขึ้นมาเลยอ่ะ คือมันหอมมาก
เจ็บปะ
เจ็บอยู่
เพราะว่าเราสั่งเป็นแบบ crumble ไงมันก็จะมีทั้งแบบว่าตัว crumble ของแบบไมโลแล้วก็ผงไมโลต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือกลิ่นแบบว่าไมโลแท้ๆอะ
มันก็ได้สั่งมาบ้างนะคะ เป็นไมโล milkshake crumble นะคะ ก็มี crumble เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นไมโลปั่นนะคะ crumble อัดแข็งแบบชิ้นเล็กๆอะแล้วมันแบบมี texture อุ้ย
ชอบใช่ไหม
แกไปหาร้านมาจากไหนอะ
นี่นะเป็นไมโลไข่มุก อันนี้เป็นแบบว่าเบิ้ลไข่มุกมาด้วย แล้วก็ข้างหน้าเห็นปะมีโรยไมโลมาเวลาคนเรากินเข้าไปอ่ะ มันจะได้แบบมีความเป็นกรุบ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 อยู่อ่ะ
texture ของไมโลผง
เออคือมันดีมาก อันเนี้ยต้องรักแน่
ๆ วันนี้แบบสุดจัดประหลัดบอก
ๆ บอกจริง บอกเลยให้มาโดนเมนูนี้ เด็กๆชอบแน่นอน
เราอย่าแย่งกันขาย อันนี้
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 อันนี้ด้วย ร้านนะคะ Dragon cafe นะ อยู่ตรงถนนมังกรนะคะ ติดกับร้านเตี๋ยวแก้วยักษ์นะคะ
ร้าน Dragon cafe นะคะ ก็จะเปิด 10โมงครึ่งถึง1ทุ่มครึ่งนะคะ ก็สามารถมากันได้นะคะ ก็จะมีพนักงานเขารอรับออเดอร์อยู่ตรงนี้เลยนะ เป็นหน้าเคาน์เตอร์บาร์เล็ก
ใช่ วันนี้เราก็มาจะแบบว่าจีนๆกันหน่อย
ๆ นี่เฮามาเฮามาเฮากับไม่โกง
เขากับ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องมาขอพักเหนื่อยกันนิดนึง
ใช่ คือเมื่อกี้ด้วยความที่รถมันเยอะนะ เราก็ขอมาปิดรายการกันบนรถนะคะทุกคน
ใช่ เป็นยังไงบ้างสำหรับ 5 ร้านคาเฟ่นะคะ ที่พวกเราพาไปตั้งแต่สมัยอากงอาม่าเลยเนาะ จนแบบเป็นยุคคลาสสิก มีของเก่าๆ จนมาถึงสมัยยุคปัจจุบันที่แบบเมื่อกี้ไง ที่มีชานมไข่มุกมีความเป็นจีน
ใช่ ประยุกต์ประยุกต์
ถือว่าวันนี้ประทับใจมากเพราะว่าเป็นการย้อนวันวาน
จริงๆ หลายๆร้านค่อนข้างประทับใจเลยนะ เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยเหมือนเราแบบกินกันมาตั้งแต่เด็กเลย
ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ Nestle Professional มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้พวกเราเนี่ยได้มาย้อนวันวานกันเนาะเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อย ๆ อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์เข้าอีกนะคะ สปอนเซอร์เข้าอีกนะคะ
เข้าเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกัน ใครที่อยากให้เราแต่งตัวอะไรแปลกๆ ก็ลองบอกมาดูนะเผื่อแบบก็ได้อะไร
ไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าเนี่ยแต่งเป็นมาสคอตอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
มันร้อนอะเป็นลมก่อนได้ถ่ายจบนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะหนู
ร้อน
หนู ตอนนี้เราตกใจเพราะว่าน้องหนูเขา
ฟัดกันอยู่อ่ะ
นี่นะคะ
อย่าไปดมตูดเขา เราอย่าไปปั้มเขา
ไม่ไปปั๊มเขาจริง
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ